สวัสดีครับ ผมครูชนะภัยเดชวงศ์ โรงเรียนบ้านดีลังนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ กับ Cartoon Story Model ด้วยเว็บ True ปลูกปัญญานะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง True ก่อนนะครับ ที่มีโครงการดีๆ อย่างนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับ ก็ จากการที่ ได้ รับ จากการที่ได้รับ กล่องตู้แดงนะครับ กล่องตู้แดงของทรูปลูกปัญญามาเนี่ย ก็ทำให้เด็กๆนะครับ ก็มีโลกทัศน์กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็สนใจใน เนื้อหาสาระที่ทางทรูปลูกปัญญา ได้ เผยแพร่ออกอากาศทางช่องของทรูปลูกปัญญานะครับ ก็ นับว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เด็กได้ เรียนรู้ได้ มากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีโครงการดีๆนะครับ ซึ่งปีที่แล้วผมก็ได้ได้ร่วมโครงการนะครับ ส่งประกวด ผลงานนะครับ ก็ได้ไป ศึกษาดูงานที่สิงคโปร์ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้รับประสบการณ์ดีมากมายนะครับ แล้วก็ ไปดูแนวทางของการพัฒนาการเรียนการสอนของสิงคโปร์นะครับ แล้วก็ กลับมาก็มาพัฒนาต่อยอด ต่อยอดจากเดิมที่เป็นเพียงแค่ใช้ ใช้เทคนิคของ อ่าสื่อ มา สื่อของ True ที่เอามาให้ แล้วก็เป็นแค่เอามาทำเป็นการ์ตูนนะครับ ดูจากสื่อแล้วทำเป็นการ์ตูน โดยที่ รูปแบบของ การ การการสร้างการ์ตูนเนี่ยยังไม่เป็นรูปแบบเท่าไหร่นักนะครับ ก็จากตรงนี้ก็ได้เอามาต่อยอดโดยสร้างเป็นโมเดล โมเดลการ์ตูนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Cartoon Story Model ตรงนี้ต่อยอดออกมานะครับ ซึ่งจะมี หลัก ซึ่งจะมี แนวการ แนวการตั้งคำถามเพื่อที่จะ ให้นักเรียนสามารถที่จะมีตามแนวคิดของ ของจอห์นดิวอี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเด็กเนี่ย มีประสบการณ์เดิมนะครับ แล้วก็ เราต้องทวนประสบการณ์เดิมก่อน แล้วก็เติมความรู้ใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็กระตุ้นจินตนาการให้เขาเนี่ยเขาก็จะสามารถเรียนรู้และจดจำสิ่งต่างๆ ได้รวดเร็วมากขึ้น ก็อาศัยจากแนวคิดตรงนี้มาสร้างเป็นโมเดลตัวนี้นะครับ เพื่อต่อยอดจาก ของเดิมที่ ส่งทูไปในครั้งแรกนะครับ
จะมานำเสนอผลงานเรื่องสนุกเรียน สนุกคิดและสนุกทำความจริงต้องเพิ่มสนุกสอนไปด้วยนะครับ ด้วย Cartoon Story Model ด้วยโปรแกรม Crazy Talk Animator นะครับ จากปัญหาในห้องเรียนนะครับ เด็กนักเรียนส่วนใหญ่จะ ไม่ค่อยสนใจบทเรียนเท่าไหร่ เพราะว่า ด้วยความที่เป็นเด็กนะครับ จึงการสนใจในบทเรียนจะต่ำด้วยปัญหาตรงนี้นะครับ ผมจึงศึกษาแนวคิดทฤษฎีของกาเย่และจอห์นดิวอี้นะครับ ซึ่งการที่ผู้เรียนเนี่ย ถ้ามีประสบมีประสบการณ์และสิ่งเร้านะครับที่ตอบสนอง กับการเรียนรู้ของเขาจะทำให้เขาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีความจำที่ดีในบทเรียนนะครับเมื่อศึกษาทฤษฎีเสร็จแล้วครับก็เลยออกรูปแบบนะครับจัดกระบวนการสอนเป็น Cartoon Story Model ซึ่งโมเดลตรงนี้นะครับ จะเริ่มจากบทบาทของผู้สอนนะครับ ผู้สอน จะมีหน้าที่วิเคราะห์หลักสูตร ของหลักสูตรแกนกลางนะครับแล้วก็กำหนดหัวข้อเรื่องให้นักเรียนจากนั้นก็มาตั้งคำถามซึ่งคำถามนี้จะมีอยู่สามชุดด้วยกันจะเป็นคำถามชุดแรกก็จะเป็นทบทวนความรู้เดิมนะครับซึ่งนักเรียนเนี่ย เขาจะใช้ประสบการณ์ความรู้เดิมของเขา มาตอบคำถามตรงนี้ให้ครบและในชุดที่สองก็จะเป็นความรู้ใหม่ซึ่งตรงนี้เราอาจจะตัดเตรียมเนื้อหาหรือว่าให้เขาหาเนื้อหาบทเรียน <coughs> จากอินเทอร์เน็ตหรือจากแหล่งความรู้ต่างๆเพื่อมาตอบคำถามชุดนี้ชุดที่สองนี้นะครับจากนั้นคำถามชุดที่สามก็เป็นคำถามกระตุ้นจินตนาการของเขาอาจจะต่อยอดจากบทเรียนที่เขาไปเรียนรู้มาเราจะต้องคิดคำถามเตรียมไว้นะครับให้นักเรียนได้กระตุ้นจินตนาการของเขาตอบคำถามเสร็จหมดแล้วเราก็จะไปดูนะครับว่านักเรียนนั้นตอบคำถามเอามาโยงเรื่องราวต่างๆนะครับให้เป็นเรื่องราวเป็นสร้างเป็นการ์ตูนได้อย่างไรเราต้องไปดูคำตอบ <coughs> คำตอบของเขาแล้วมาช่วยกันนะครับซึ่งในวิธีการตั้งคำถามเนี่ย ครูอาจจะใช้วิธีการพูดคุยกับนักเรียนนะครับเพื่อให้นักเรียนเกิดการแลกเปลี่ยนกัน บางทีประสบการณ์ต่างๆเนี่ยครูอาจจะมีมากกว่าหรือประสบการณ์ที่เด็กมีเนี่ยอาจจะครูก็ไม่มีเหมือนกันซึ่งตรงนี้ ประสบการณ์เดิมของเขาเนี่ย ทำให้เขาต่อยอดความคิดจินตนาการจากนั้นนะครับนักเรียนจะ สร้างเป็นการ์ตูนโดยเขาในการสร้างเนี่ยเขาจะมีความสนุกสนานมากเลยเพราะโปรแกรมตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวละครรูปแบบอัดเสียงลงไปได้ใส่ท่าทาง
นี่เธอพรุ่งนี้ฉันจะไปเที่ยวงานวังนารายณ์เธอจะไปกับฉันหรือเปล่า ไปสิ แล้วงานวังนารายณ์มันเป็นแบบไหนล่ะ ฉันพอจะรู้ข้อมูลมาบ้างนะ เดี๋ยวฉันจะบอกให้ คือจังหวัดลพบุรีมีงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี คืองานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งเป็นงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวลพบุรีเป็นอย่างมาก
เพราะฉะนั้นการเรียนทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีความสนุกสนานตลอดทำให้ความสนใจของเขานะครับมีสมาธิกับบทเรียนแล้วก็มีความจำในการเรียนเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีสามารถที่จะเอาไป apply ใช้ไปในทุกสาระการเรียนรู้ก็ได้นะครับสำหรับโมเดลการ์ตูนตัวนี้ครับ
ซึ่ง มาถึงปีนี้นะครับ ทางทรูก็ได้จัดให้ไปดูงานที่เกาหลีนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเอาโมเดลตัวนี้มา ประยุกต์ใช้กับเว็บของทรูปลูกปัญญานะครับ ซึ่งทรูปลูกปัญญาตัวนี้ จะมีเนื้อหาความรู้เยอะแยะเลย เป็นคลังความรู้ของทุกระดับชั้นนะครับ ทุกหมวดการศึกษาเลย ก็เลย มีแนวคิดว่า เด็กสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยเองด้วยตัวเองผ่านตัวโมเดลตัวนี้ แล้วก็เรียนกับเว็บไซต์นี้แล้วนำมาสร้างผลงานนำมาสร้างชิ้นงานนะครับ ในระหว่างเรียนก็มีความสนุกสนาน เดี๋ยวผมจะมีภาพ การที่เด็กเขาเรียนรู้แล้วก็ทำชิ้นงานออกมาให้ให้ได้ชมนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอ เอานำวิดีโอที่เคยอัดไว้ในในในการสอนนะครับ เพื่อที่จะให้เห็น ได้เห็นเห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับ ว่าได้ทำการเรียนการสอนอย่างไรนะครับ อ่าเงียบนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าขั้นตอนการทำงานเราจะทำยังไง เดี๋ยววันนี้ครูจะให้เราเข้าไปดูเนื้อหาในเว็บไซต์ของทรูปลูกปัญญาเห็นไหมครับ ใครเคยเข้าแล้วบ้างยกมือซิ เออเออเคยเข้าแล้วนะ เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย เข้าไปดูที่คลังความรู้นะ เห็นไหมครับ มันก็จะมีระดับปฐมวัย ระดับอะไร อ่า นั่นแหละครับ ก็คือมีทั้ง เราอยู่ระดับไหน อ่า เฮ้ย เราอยู่ระดับประถม อ่า เราก็ต้องเข้าไปดูด้านนี้ เห็นไหม มันจะแบ่งเป็นวิชาที่ วิชาที่เราเรียนทั้งนั้นเลย ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม อ่า แต่เราเรียนกับครูวิชาสังคมใช่ไหม อ้าว คาบนี้คอม แต่ว่ามีสังคมด้วยใช่หรือเปล่า อ่า สมมุตินะ วันนี้เดี๋ยวจะให้เข้าไปศึกษาสังคมศึกษานะครับ แต่ถ้าวันไหนมีคอมเราก็ต้องเข้าไปที่การงานและ การงานอาชีพและเทคโนโลยีใช่ไหม อ่า เดี๋ยวตั้ง อ้าวไม่ฟัง ไม่ฟังเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง เข้าไปที่สังคมศึกษานะ วันนี้ เดี๋ยววันนี้เข้าไปที่สังคม มันก็จะมีเนื้อหาเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมครับ สังคมศึกษาแบ่งตามชั้นเลย ปหนึ่ง ประถมสอง ปสาม ปสี่ ปห้า ปหก มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหม เราอยู่ปอะไร อ่า ปสี่ก็ต้องไปที่ ประถมสี่ใช่ไหมครับ คลิกไปหนึ่งที เห็นไหม มันก็จะมีเนื้อหาสาระการเรียนรู้ย่อยนี่ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวครูจะให้เราศึกษาจนครบทุกอันเนี่ย มันจะมีทั้ง มีหัวข้อย่อยเยอะแยะที่เราต้องศึกษา และเป็นทั้งคลิปวิดีโอด้วย เห็นไหมครับ อาเซียนก็มี เพลงคุณธรรมแปดประการเนี่ย จะเป็นเนื้อหาที่เป็นคลิปวิดีโอ และ เป็นเนื้อหาที่เป็นอะไรครับ นี่ เป็นเนื้อหาที่เป็นตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เราเข้าไปศึกษาในเนื้อหาที่เราสนใจ เรื่องใดก็ได้ เข้าใจไหม ตามความสนใจของเราเลย แต่ เวลาเข้าไปศึกษาแล้ว เวลาเข้าไปศึกษาแล้ว เราจะต้องตั้งคำถามในการศึกษาเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองเข้าใจไหม ตั้งคำถามกับตัวเองสมมุติ เราจะศึกษาเรื่องอ่ะพีระมิดอ่าพีระมิดพีระมิด พีระมิด อ้าวพีระมิดใครรู้จักพีระมิดบ้าง พีระมิดพีระมิดคืออะไร อ่านะครับเราต้อง เวลาเราศึกษาเนี่ยเราจะต้องถามคำถามกับตัวเองสามคำถามก่อนคำถามแรกคือ นี่ครับคำถามทบทวนความรู้เดิมเข้าใจไหม หมายความว่า เราเจอหัวข้ออะไรเราถามตัวเองก่อนพีระมิด ใครรู้จักพีระมิดบ้าง คืออะไรพีระมิด ประเทศอียิปต์อยู่ที่ประเทศอียิปต์ใช่ไหม อ่าแล้วมันมีอะไรอีกพีระมิดคืออะไรอีก อยู่ที่ประเทศอียิปต์แล้วมันทำไมเขาสร้างไว้ทำไม รู้ไหม เอออันนี้ก็เราก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่าเรายังไม่รู้เขาสร้างไว้ทำไมแล้วเขาสร้างยังไงสร้างเพื่ออะไร อ่าอันนั้น ยังมีใครคุยครับ เดี๋ยวจะโดนหมด คำถามเมื่อกี้คำถามทบทวนความรู้เดิมเราถามตัวเองก่อนว่า เรารู้จักพีระมิดตรงไหนบ้างเรารู้จักแง่มุมไหนของพีระมิดพีระมิดบ้างใช่ไหม เราก็ถามทบทวนความรู้เดิมก่อนและอีกคำถามหนึ่งก็คือคำถาม เพิ่มเติมความรู้ใหม่ซึ่งพอเราอ่านจบแล้วนี่นะครับในเว็บทรูปลูกปัญญาเนี่ยมันจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับพีระมิดใช่ไหม เราอ่าน ทำความรู้จักว่ามันคืออะไรเห็นไหมครับ นี่พีระมิดมนุษย์สร้างขึ้นเพื่ออะไรครับเห็นไหม เออเขาสร้างขึ้นยังไง มีกี่อันพีระมิดเนี่ย เออหลายอันเลยเขาสร้างขึ้นได้ยังไงเขาสร้างไปเพื่ออะไรนี่ เพื่ออะไรครับใจกลางพีระมิดห้องเก็บพระศพ ของพระเจ้าอะไร ของพระเจ้าคีออสเห็นไหมครับอันนี้ เออเราดูเนื้อหาอีกมันมีอะไรครับพีระมิดซีนัสอันนี้รูปอะไรครับ ตัวนี้รูปอะไร อ่าอันนี้เราก็ไม่รู้รูปอะไรให้เราอ่านแล้วเราศึกษาดูเห็นไหมครับ มีเนื้อหาเยอะแยะไปหมดเลยอ่านศึกษาดูแล้วเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรบ้างที่เป็นความรู้ใหม่ที่เราได้รับจากการอ่านเมื่อกี้ จากการเข้าไปในเว็บไซต์ทรูปลูกปัญญาเมื่อกี้ นี่นะสองคำถามได้ไหมครับคำถามแรกคำถามอะไร เออทบทวนความรู้เดิมคำถามที่สอง อะไรครับ เพิ่มเติมความรู้ใหม่ก็คือเราอ่านแล้วเรามีความรู้อะไรเพิ่มมากขึ้นเราก็ตอบตัวเองให้ได้เข้าใจไหมครับ อ่าอ่านแล้วเรามีความรู้จากเดิมอะไรมากขึ้น จากนั้น ให้ตั้งอีกคำถามหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราต้องเขียนคำถามให้ครูนะเข้าใจไหม เราต้องตั้งคำถามเขียนส่งมาเป็นงานให้ครูเข้าใจไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาคำถามน่ะเอาไปสร้างเป็นการ์ตูน และสร้างเป็นเกมเข้าใจไหม อ่าคำถามอีกชุดหนึ่งเป็นคำถามอะไรครับดูซิ อ่า คำถามกระตุ้นจินตนาการตรงนี้จะ จะ จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และใช้จินตนาการเข้ามาเสริม เนี่ยเราอ่านตรงนี้เสร็จมาแล้ว เรามีเราเราได้ตั้งคำถามทบทวนความรู้เดิมแล้วและคำถามเพิ่มเติมความรู้ใหม่แล้ว ต่อไปให้ตั้งคำถามเพิ่มเติมจินตนาการ หมายความว่าไงครับ คิดต่อยอดจินตนาการตั้งคำถามตั้งข้อสงสัย ยกตัวอย่างเช่นเราอ่านเรื่องพีระมิดเนี่ย เราอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะในข้อมูลเนี่ย มันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น เราเราอาจจะคิดหรือจินตนาการไปว่าเอ้ยเนี่ยมันไม่ใช่คนหรอกคนไม่ได้สร้างขึ้นหรอกอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้อ่า หรือว่า อาจจะเป็นฐานทัพของอะไร อาจจะเป็นฐานทัพของมนุษย์ต่างดาวก็ได้เพื่อทำการวิจัยในอดีตเออเพราะมนุษย์ไม่น่าสร้างขึ้นได้ หรืออีกคนนึงอาจจะคิดบอกว่าเออ หรือว่าสมัยก่อนนั้น เขาเอาไว้ทำ บูชาอะไรหรือเปล่า บูชาเทพเจ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย ให้เราคิดต่อยอดออกไปเข้าใจไหมครับตั้งคำถามว่า เอาแค่คำถามพอและคำตอบเนี่ยเราจะตอบอะไรก็ได้ตามจินตนาการของเราเข้าใจไหมครับอ่าตรงเนี้ย ก็คือเมื่อ เราได้สามคำถามนี้แล้วเราก็จะไปสร้างการ์ตูนและสร้างเกมนะครับเดี๋ยวครูจะสอนสร้างการ์ตูนแล้วครูสอนไปแล้วใช่ไหมสร้างการ์ตูนสร้างยังไง ครูสอนหรือยัง อ่าสร้างการ์ตูนสอนแล้วเดี๋ยวครูสอนสร้างเกม นะครับ โดยใช้สามคำถามหลักนี้ เอามาเป็นเอามาเป็นชุดคำถามเพื่อเอาไปสร้างชิ้นงานนะครับเราก็จะได้ชิ้นงานออกมา อันนี้อันนี้จะเป็นเกมนี่เอออันนี้จะเป็นการ์ตูนที่เคยทำเดี๋ยวต่อไปเราสร้างเป็นเกมนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการคิด ตั้งคำถามเพื่อให้ได้สรุป ความรู้และเพื่อเอาไปทำชิ้นงาน จากเว็บเว็บอะไรเนี่ย เว็บไซต์อะไรครับ ครูปลูกปัญญานะครับ เราจะเข้าไปศึกษาเนื้อหาเนี้ยทั้งหมดเลย แล้วให้ตั้งคำถาม สามคำถาม ตามเนื้อหาที่เราสนใจนะครับ ตามหัวข้อที่เราสนใจในวิชาต่างๆอ่ะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ อ่าเข้าใจแล้วเดี๋ยวให้เข้าไปศึกษาเนื้อหาตามที่อ่ะตามหัวข้อที่เราสนใจในวิชาสังคมศึกษา แล้วตั้งคำถามส่งมาให้ครู นะครับ ทางอีเมลก็ได้ นะครับ ส่งมาทางอีเมล มีอีเมลหมดหรือยัง อ่ามีแล้วส่งมาทางอีเมลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสร้างการ์ตูนกัน กำลังเขียนบทอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ของการออมไหม
รู้สิ เดี๋ยวแม่จะบอกให้นะ การออมคือรายได้เมื่อหักรายจ่ายแล้วจะมีส่วนซึ่งเหลืออยู่ ส่วนของรายได้ที่เหลืออยู่ซึ่งไม่ได้ถูกใช้สอยออกไปนี่เรียกว่าเงินออม
เออแม่ยังมีอีกเรื่องนะ แม่รู้รึเปล่าที่เกี่ยวกับ ความสำคัญของการออม
เงินออมเป็นปัจจัยที่จะทำให้เป้าหมายซึ่งบุคคลในกำในกำหนดไว้ในอนาคต บรรลุจุดประสงค์ เช่นกำหนดเป้าหมายไว้ว่าจะต้องมีบ้านของตนเองในอนาคตให้ได้ เงินออมจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดเป้าหมายที่วางไว้เป็นจริงขึ้นมาได้
อ๋อ เออนี่ เก่งไม่เบาเลย
แม่แม่รู้ แม่รู้เรื่องความหมายของการออมไหม
รู้สิ เดี๋ยวแม่จะบอกให้นะ การออม คือรายได้ เมื่อหักรายจ่ายแล้วจะมีส่วนซึ่งเหลืออยู่ ส่วนของส่วนของรายได้ที่เหลืออยู่ซึ่งไม่ได้ถูกใช้สอยออกไป นี่เรียกว่าเงินออม
เออแม่ยังมีอีกเรื่องนะ แม่รู้หรือเปล่าที่เกี่ยวกับความสำคัญของการออม
รู้สิ เงินออมเป็นปัจจัยที่จะทำให้เป้าหมายซึ่งบุคคลในกำหนดไว้ในอนาคตบรรลุจุดประสงค์ เช่นกำหนดเป้าหมายไว้ว่าจะต้องมีบ้านของตนเองในอนาคตให้ได้ เงินออมจะเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดเป้าหมายที่วางไว้เป็นจริงขึ้นมา
ขอบคุณนะคะคุณแม่ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูกรัก
สุดท้ายนะครับ ต้องขอขอบคุณกลุ่มบริษัททูนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ แก่การพัฒนา ทางด้านการศึกษาของประเทศไทยนะครับ และถ้าได้รับเลือก ได้ไป ดูงานที่เกาหลีนะครับ ก็จะ จะสร้างความมั่นใจให้กับการ การเรียนการสอนด้วย แนวทางที่ เด็กเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ การคิดอย่างเป็นระบบนะครับ ผ่าน Cartoon Story Model ตัวนี้นะครับ ก็ ถือว่าได้การเป็นการยอมรับอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะผลักดันแนวทางนี้นะครับ ให้เป็นที่ยอมรับใน ในในวงกว้างมากขึ้นในระดับประเทศ แล้วก็ในระดับนานาชาติต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ